พัฒนาตำบล ประชาชนมีรายได้ การศึกษาก้าวไกล ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขอต้อนรับเข้าสู่ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองตูม ตำบลหนองตูม เป็นตำบลหนึ่งในอำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย ได้รับการประกาศจัดตั้งให้เป็นองค์การบริหารส่วนตำบล ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อปีพุทธศักราช 2539 และได้ปรับเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลขนาดใหญ่ เมื่อปีพุทธศักราช 2554 โดยปัจจุบันมีคณะผู้บริหารดังนี้ 1 นายประมาณ เต็มเปี่ยม ตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบล 2 นายปรีชา นาดอน ตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล 3 พันตำรวจโทมงกุฎ รักบุญประเสริฐ ตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล 4 นายมนัส บุญกิม ตำแหน่งเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบล และ 5 นางมัลลิกา เงี้ยวเกิด ตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลหนองตูม มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด 54 ตารางกิโลเมตร มีหมู่บ้านในเขตการปกครอง 8 หมู่บ้าน ประกอบด้วยประชากรกว่า 1,723 ครัวเรือน และจำนวนประชากรกว่า 5,618 คน อาชีพหลักของประชากรในตำบลส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น การปลูกข้าว การปลูกอ้อย การปลูกข้าวโพด นอกจากนี้แล้วยังมีการปลูกกล้วย ซึ่งใช้ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เช่น กล้วยอบเนย ซึ่งถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของกลุ่มแม่บ้านตำบลหนองตูม และยังมีการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในตำบลเป็นจำนวนมาก ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของตำบลหนองตูม คือ การมีบ่อน้ำมันดิบ อยู่ทางตอนใต้ของตำบล ทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองตูม มีรายได้จากค่าภาคหลวงปิโตรเลียม